ถ้ามาถึงผมไม่ไหวหรอกถ้าย้อยถ้ามันเจาะมาได้แต่ถ้าแบบแปรมา ไม่ได้
คุณผู้ชมครับไทยลีกนี่แข่งขันกันเร็วมากเลยนะครับขุนพลกิเลนผยองของเราพักเพียงแค่2วัน ก็จะลงสนามในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ 22 ครับจะเปิด SCG Stadium ต้อนรับการเยือนของทีมการท่าเรือนะครับคู่นี้จะแข่งขันกันในวันอังคารเตะช่วงเวลา 18:30 น.ครับ แม่ ยังไม่ทันหายเหนื่อยจากเกมบุกเยือนราชบุรีเลยละครับจะต้องลงสนามอีกแล้วนะฮะช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าโค้ชมาริโอ ยูรอฟสกี้ต้องพยายาม rotation นักเตะละครับเพราะว่าโปรแกรมแข่งขันมัน ไม่มีเวลาให้ได้ฟื้นฟูร่างกายกันเลยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครมีผู้เล่นที่เพียงพอสโมสรไหนมีนักเตะที่สามารถแบ่งไปได้2ทีมเลยก็จะได้เปรียบทีมอื่นๆนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศการ training ณ สนามมาวินสเตเดียมที่โค้ชมาริโอ ยูรอฟสกี้นะครับนำขุนพลที่ไม่ได้ลงสนามในเกมเมื่อวานนี้นะครับหรือว่าลงสนามในปริมาณที่น้อยนะฮะมาทำการ training แล้วครับนำโดยกัปตันไม้วัฒนาพลายนุ่มนะฮะ
ไปสไลด์
ส่วนผู้เล่นที่ลงสนาม 11 ผู้เล่นเมื่อวานนี้หรือมีอาการล้ามีอาการตึงนะฮะทางโค้ชมาริโอ ยูรอฟสกี้ก็แยกให้ทางทีมแพทย์ดูแลกันอยู่ที่สนาม SCG Stadium นั่นเองล่ะครับ
เสร็จแล้วเป็นฝั่งนะครับเสร็จแล้วเป็นฝั่ง โอเคต่อไปครับด้านหน้า ออก ไป โอเคเชิญซ้าย โอเคน้องเสร็จแล้วกลับมาเริ่มที่ท่าแรกใหม่นะสไลด์แต่ว่าทีนี้พอเสร็จถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยน speed นิดนึงนะมาอันตรงข้ามโอเคเร็วมาเร็วเร็วขึ้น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 เร็วมา เร็วขึ้นเร็วขึ้น yes เปลี่ยนจังหวะ speed นิดเดียวเปลี่ยนจังหวะ speed นิดเดียวครับ little bit faster little bit faster เปลี่ยนจังหวะ speed หน่อยน้องครับเปลี่ยนจังหวะ speed หน่อยโอเคเปลี่ยนฝั่งนะเปลี่ยนฝั่ง change side ฮึบฮึบฮึบมามาฮึบตรงฮึบแล้วหาจังหวะเปลี่ยน speed หน่อยเปลี่ยน speed เปลี่ยนทิศทางเปลี่ยน speed เปลี่ยนทิศทาง เปลี่ยน speed เปลี่ยนทิศทางน้อง เกมต่อไปขึ้นลงขึ้นลง up down up down ฮึบฮึบฮึบเหมือนเดิมนะหน้าฮึบหลังไอ้ นั่นแหละถูกแล้วฮึบเปลี่ยนทิศทาง อันนี้หน้าหลัง ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงฮึบเสร็จแล้วเปลี่ยนทิศทาง ฮึบมาขึ้นลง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 มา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 เยี่ยมน้องฮึบมา
ในการมา training แบบนี้นะครับ ปริมาณผู้เล่นน้อยนะฮะ น้องๆต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองต้องโฟกัสแล้วครับ เพราะว่าโค้ชมาริโอ ยูรอฟสกี้ก็จะได้เห็นกันแบบใกล้ชิดเลยละครับ มีผู้เล่นอยู่ 15-16 คนเนี่ยฮะ บางครั้งเราจะเห็นโค้ชมาริโอลงมาฝึกซ้อมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว น้องๆกลุ่มนี้อาจจะได้รับโอกาสในเกมที่เราจะเปิดบ้านพบกับการท่าเรือในวันอังคารที่จะถึงนี้นั่นเองล่ะครับ เดี๋ยวเราทิ้งท้ายไปด้วยการ training ณ สนามมาวินสเตเดียมบางส่วนที่สามารถเก็บภาพมาฝากแฟนคลับ SCG Muangthong United ของเรา
โอเคเกียร์หนึ่งครับ up up มา
ได้ครับ
up up โอเคสุดท้าย last one โอเคซ้ายขวาครับตรงไปอันสุดท้ายเลยโอเคสองเที่ยวสุดท้ายครับมาซ้ายซ้าย up fast yes ซ้ายซ้าย up fast yes ซ้ายซ้ายสองเที่ยวนะเที่ยวนึง one more time one more time ซ้าย up go ซ้าย yes ซ้าย yes one more time
มึงอะ น้ำหนักบอลยังไง เดี๋ยวนึง โอเคเปลี่ยน เอาเลยป้า ตามไปดิ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ ปามต้องให้ไปไหนลูก ไป นั่นแหละ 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 จับได้ไม่ดีจับได้เนาะ นั่นแหละ เที่ยวเร็วนั่นแหละปาล์ม ดี นั่นแหละ ดีขึ้น นั่นแหละ ไปลูกไปรับ เดี๋ยว เอาได้ต่อเนื่องเลยดี จับได้ ให้แล้วไป ส่งเลย marker อยู่ไหน Ready? Play!
เป็นยังไงเนี่ย
That's it. Get your right body position. We're defending.
ตอนจะวันทูอย่างเดียวเลยว่ะ
ตากล้องในดวงใจ
ฝากในอ้อมอกอ้อมใจ